วัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักการงานการเงินของชาวราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็มาเริ่มต้นดูดวงความรักการงานการเงินของชาวราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมานะครับสถานการณ์ของพระราชาถือเหรียญหรือว่า King of Pentacles จะทำนายดวงชะตาค่อนข้างจะโดดเด่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวราศีเมถุนเลยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเป็นปีแห่งอะไรเป็นปีที่เด่นเรื่องอะไรไพ่ใบนี้คือพระราชาถือเหรียญเห็นไหมครับเด่นเรื่องบ้านเรื่องเงินเรื่องความมั่งคงมั่งคั่งเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ทำนายดวงชะตาค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องของการเงินการเงินที่อาจจะมีการที่ลงทุนอสังหาลงทุนเกี่ยวข้องกับการซื้อบ้านการเช่าบ้านการทำกิจการเกี่ยวข้องกับบ้านพักโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือใครบางคนอาจจะเป็นไพ่ขึ้นมาว่าคิงถือเหรียญหมายความว่าการมีรากฐานที่มั่นคงมากขึ้นในเรื่องของการที่อาจจะเอาเงินไปลงทุนเกี่ยวข้องกับบ้านหรือว่าซื้อบ้านอยู่เองนะครับและเหมือนกับคิงถือเหรียญหมายความว่าโชคลาภหรือความมั่นคงเรื่องการเงินเนี่ยทรัพย์สินเงินทองเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องของปี สองพันห้าร้อยสิบห้าสำหรับชาวราศีเมถุนหลายท่านเลยเพราะฉะนั้นทำนายเลยครับว่า ชาวราศีเมถุนหลายท่านเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับเรื่องของการเงินในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นั่นเองไพ่ใบต่อมานะครับไปดูเรื่องของการงานกันนะครับไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Eight of Wands หรือว่าแปดไม้เท้าจะเห็นภาพของการงานที่ชาวราศีเมถุนท่านเนี่ยปีที่ผ่านๆมาจะเห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่หลุดพ้นออกมาได้หรือเหมือนกับค่อนข้างจะหมดแรงค่อนข้างจะทรุดลงตัวลงไปเลยค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยมากเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมถุนท่านว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยมากๆเลยอาจจะผ่านพ้นเหตุการณ์วิกฤตมานะครับแล้วเหมือนกับเราเหนื่อยมากเราท้อมากเหมือนกับคนที่หกล้มหรือคนที่เหมือนกับผิดหวังหรือผิดพลาดไปบ้างใครหลายคนทำธุรกิจออนไลน์ธุรกิจส่วนตัวหรือว่างานประจำเนี่ยนะครับค่อนข้างจะเหนื่อยเป็นพิเศษแต่พอผ่านสิงหาคมปีที่แล้วมาเนี่ยจนถึงตอนเนี้ยตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วจนถึงตอนเนี้ยนะครับเริ่มมองเห็นแล้วว่าเออเราเริ่มหายเหนื่อยแล้วเริ่มออกมาจากปัญหาได้แล้วเพราะฉะนั้นต้นปีเนี่ยชาวราศีเมถุนมีไพ่ทั้งหมดทั้งมวลคือคิงถือเหรียญกับแปดไม้เท้า หมายความว่าต้นปีชาวราศีเมถุนท่านหลายๆท่านเนี่ยค่อนข้างจะหลุดพ้นหมายความว่าเริ่มดีขึ้นเริ่มหายความเหนื่อยแล้วเริ่มเหมือนกับผ่านพ้นมาได้แล้วนะครับเริ่มผ่านวิกฤตมาได้แล้วและเหมือนกับมองเห็นเรื่องของความมั่นคงมั่งคั่งว่าเออสิ่งที่เราเหน็ดเหนื่อยสิ่งที่เราทำลงมาเนี่ยตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยตลอดเวลาที่ผ่านมาผ่านพ้นวิกฤตมาได้เนี่ยหรือการพยายามทำงานหรือว่าการต่อสู้กับชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะรับผลตอบแทนโดยการที่ เห็นตัวเงินเห็นเม็ดเงินเห็นมูลค่าเห็นความสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นทำนายดวงตาชาวราศีเมถุนท่านว่าการงานการเงินค่อนข้างจะโดดเด่นค่อนข้างจะผ่านวิกฤตมาได้ด้วยความเหน็ดเหนื่อยด้วยความ ต่อสู้ที่เกิดจากการกระทำของคุณเองนะครับและไพ่ใบต่อมาจะโดดเด่นเมื่อไหร่ ไพ่ขึ้นมาคือสามไม้เท้าหรือว่า Three of Wands การงานของชาวราศีเมถุนท่านจะโดดเด่นเรื่องของการที่การที่ตั้งมั่นเห็นไหมครับตั้งมั่นการนำเข้าส่งออกนะครับหรือธุรกิจส่วนตัวหรือธุรกิจที่เปิดร้านใครที่ลงทุนกิจการใหม่หรือว่าจะทำลงทุนเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวหรือทำธุรกิจส่วนตัวอยู่เนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าจะดีขึ้นในช่วงของหลังมกรากุมภามีนาหลังมีนาคมเป็นต้นไปสามไม้เท้าจะดีขึ้นหมายความว่าอาจจะหลุดพ้นจากความเหน็ดเหนื่อยกับพลังงานเก่าๆนะครับกับปีที่ผ่านมามันอาจจะมีการตามมาบ้างแต่เหมือนกับว่าเราเริ่มมองเห็นว่าเออมันผ่านในต้นปีแล้วมันผ่านปีที่เลวร้ายแล้วปีนี้ของคุณเนี่ยหลังเดือนสาม หลังเดือนมกราคมมีนาหลังเดือนมีนาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับดวงการงานของคุณค่อนข้างจะกลับมาเหมือนกับอยู่ได้แล้วเริ่มอยู่แบบมั่นคงมั่นคงเริ่มมองเห็นเม็ดเงินเริ่มมองเห็นการงานที่มันไม่ต้องเหนื่อยเหมือนปีที่ผ่านมาแล้วแต่มันเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากการที่มองเห็นดวงจันทร์ด้วยเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนท่านคุณอาจจะบูชาหรืออาจจะเหมือนกับไปไหว้พระหรืออาจจะเหมือนกับบูชาหินที่แบบว่าช่วยเรื่องโชคลาภช่วยเรื่องการงานนะครับหรือบูชาพระพิฆเนศหรือบูชาเหมือนกับพระที่เหมือนกับโดดเด่นเรื่องของการทำทำมาค้าขึ้นอะไรเงี้ยนะครับหรือเสริมดวงด้วยการไหว้พระเกี่ยวข้องกับการค้าขายโชคลาภเงินทองนะครับเซียนแปะวัดปทุมอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเฉยๆนะนะครับผมหรือจะไปไหว้เอาโชคเอาเอาลาภที่ไหนก็ได้วัดมังกรก็ได้เรื่องอะไรยี่นะครับว่าเทพเจ้าโชคลาภก็ได้นะครับค่อนข้างจะโดดเด่นใครไปทำช่วงต้นปีเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกับมันจะช่วยเสริมให้การที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันหลุดพ้นไปปีใหม่จะต้อนรับโชคลาภเข้ามาแทนนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้คือการที่ คุณจะทำหรือไม่ทำเนี่ยดวงคุณค่อนข้างจะไปข้างหน้าอยู่แล้วผ่านพ้นวิกฤตได้อยู่แล้วแต่เหมือนกับทำแค่เสริมดวงเสริมบารมีให้มันความสุขความสบายมากขึ้นเห็นผลเร็วขึ้นแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นสามไม้เท้าคิงถือเหรียญและแปดไม้เท้าดวงการงานการเงินของชาวราศีเมถุนท่านเนี่ยค่อนข้างจะออกมาว่าผ่านพ้นวิกฤตและออกมาสร้างความมั่นคงเรื่องของการเงินด้วยค่อนข้างจะดีใครมองหาการสอบเข้าตำรวจทหารราชการเนี่ย The Chariot เนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะประสบความสำเร็จนะครับหรืออาชีพเฉพาะทางหมอตำรวจหรือผู้พิพากษาหรือพวกสายวิชาการอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับหรืองานประจำที่ทำอยู่แบบนี้การสอบเข้าสถานที่ทำงานการสอบเข้าราชการหรือน้องๆหนูๆที่อยากจะสอบเข้าตำรวจทหารหรือว่ามหาลัยดีๆเนี่ยก็ขอตอบเลยว่ามีโอกาสที่จะสอบผ่านหลังจากเดือนสามเป็นต้นไปหรือภายในปีนี้อาจจะช่วงเดือนสามถึงเดือนแปดหมายถึงมีนา ถึงสิงหาคมอยู่ในละแวกนี้อยู่ในละแวกนี้แหละคือช่วงการเราเริ่มสมัครเริ่มหางานเริ่มอะไรแล้วไปสอบจะมีโอกาสผ่านนะครับใครสอบอยู่ช่วงนี้จะมีโอกาสผ่านแต่เกิดขึ้นจากความเหนื่อยนะเหนื่อยหน่ายเกิดขึ้นจากความพยายามเห็นไหมครับผู้หญิงคนนึงนั่งทรุดเข่าเลยเหมือนกับต้องเหนื่อยหน่อย อาจจะเหมือนกับดวงคุณอาจจะต้องเหนื่อยถึงจะได้ตังค์เหนื่อยหน่อยจะได้เหนื่อยเหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จเหนื่อยหน่อยแต่แต่ผ่านพ้นไปได้เหนื่อยหน่อยแต่ได้เม็ดเงินเม็ดทองความมั่นคงความมั่งคั่งทั้งการงานการเงินเลยดวงคุณค่อนข้างจะเหมือนกับถ้าไม่เหนื่อยไม่ได้เงินนะครับถ้าไม่เหนื่อยถ้าไม่ถ้าไม่พยายามถ้าไม่ต่อสู้ไม่ได้เงินนะครับดวงอาจจะเป็นการที่ The Chariot แปดไม้เท้าใช้ความรู้ความสามารถ แต่มันคุ้มอย่างหนึ่งที่เป็นไพ่ขึ้นมาว่าเรื่องของฐานะความมั่นคงเนี่ยชาวราศีเมถุนหลายท่านค่อนข้างจะโดดเด่นว่าเรามีความพออยู่พอกินหรือว่ามั่นคงในเรื่องของการเงินนะครับในปีนี้เลยนะครับไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Five of Pentacles อันนี้มาเตือนเรื่องการเงินนิดนึงห้าเหรียญหรือ Five of Pentacles หมายความว่าการเงินที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับมีรายจ่ายเยอะหรือในปีนี้เองก็เช่นกันคุณจะมีรายจ่ายเยอะเหมือนเดิมแต่ไพ่ห้าเหรียญที่มาเตือนคุณนะว่าการที่คุณจะมานั่งจ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยขอให้คุณคิดเผื่ออนาคตด้วย ขอให้คุณคิดเผื่ออนาคตขอให้คุณเหมือนกับแปะไม้เท้าใช่ไหมครับทำอะไรต้องคิดก่อนทำอะไรต้องคิดเผื่ออนาคตเพราะฉะนั้นไพ่ห้าเหรียญคือการกู้ยืมการกู้ยืมการหยิบยืมหรือการช่วยเหลือคน แนะนำว่าช่วยเหลือคนเนี่ยต้องดูตัวเองด้วยว่าเราไหวหรือเปล่าคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนชอบ ชอบอะไรเหมือนกับไปกู้หรือชอบเหมือนกับให้คนอื่นกู้ก็ได้แต่ไพ่เป็นที่ว่าคุณต้องคิดถึงตัวเองว่าเราต้องผ่อนไหวเราต้องเหมือนกับผ่านพ้นไปได้ นะครับเราต้องเหมือนกับมีความสุขหรือว่าไม่มีการติดขัดไม่ได้ช่วยเหลือเขาตัวเองลำบากอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ห้าเหรียญคือแนะนำว่าถ้าเกิดจะกู้หรืออะไรเงี้ยขอตอบเลยว่ามีการกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถกู้อะไรอย่างเงี้ยอนุมัติผ่านแต่ไพ่ห้าเหรียญคือการภาระค่าใช้จ่ายที่คุณอาจจะต้องมีการผ่อนผันการผ่อนบ้านผ่อนรถหรือการภาระหนี้สินที่ต้องจ่ายอยู่นะครับแต่ จะผ่านพ้นไปได้จะปลดหนี้ได้จะสามารถผ่านปีนี้ไปได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนในท่านผมขอตอบเลยไพ่ขึ้นมาคือ Ten of Wands ด้วยสิบไม้เท้า นั่นหมายความว่าถ้าเกิดไม่อยากเหนื่อยนะครับเวลาเราทำงานเนี่ยค่อนข้างจะทำงานเหน็ดเหนื่อยอยู่แล้วเป็นคนที่ตั้งใจทำงานหรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับขยันขันแข็งอยู่แล้วค่อนข้างจะทำงานเต็มที่เหมือนกับผู้ชายคนหนึ่งที่แบกไม้เท้าสิบอันเห็นไหมครับค่อนข้างจะหนักมากๆเลยแต่เป็นคนที่ทำงานเก่งมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียรความพยายามเยอะชาวราศีเมถุนจะเป็นอย่างนี้เลยเวลาตั้งใจทำอะไรหรือว่าเวลาทำงานก็จะเป็นคนแบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งคุณเหน็ดเหนื่อยมาตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีปีนี้เนี่ยคุณจะได้ความสุขการเงินที่มั่นคงแต่ระวังเรื่องของไพ่ห้าเหรียญคือการที่การภาระค่าใช้จ่ายแล้วก็การที่ไปหยิบยืมใครหรือว่าการผ่อนกู้หรือการไปให้คนอื่นยืมอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นดวงของคุณการงานการเงินผมขอตอบเลยว่าการงานการเงินมั่งคั่งอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วมีความร่ำรวยและมีโชคลาภอีกด้านหนึ่งคือไพ่ของขึ้นมาว่า Six of Wands หรือหกไม้เท้านะครับมีโชคลาภอีกด้านหนึ่งหมายความว่าโชคลาภจากการเดินทางโชคลาภจากการที่หกไม้เท้า นะครับการในสิ่งที่เราอยากจะทำเพิ่มรายได้เสริม เพราะฉะนั้นหกไม้เท้าใบนี้บอกว่าถ้าเกิดชาวราศีเมถุนเนี่ยท่านมองรายได้เสริมนะครับหรือมองงานที่เป็นรายได้เพิ่มเข้ามาทางค้าขายออนไลน์หรือว่าธุรกิจเสริมนะครับธุรกิจอะไรที่มันเหมือนกับอาจจะเป็นการมองหา The Chariot โชคลาภอะไรเงี้ยนะครับขอทำนายเลยว่าชาวราศีเมถุนค่อนข้างจะโดดเด่นเช่นกันในเรื่องของงานเสริมโชคลาภนะครับการติดต่อสื่อสารทางกายการติดต่อสื่อสารพูดคุยค่อนข้างจะผ่านฉลุยนะครับหรือค่าอาชีพงานประจำอะไรเงี้ยอาจจะมีงานเสริมเข้ามาได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เองนะครับเพราะฉะนั้นขอทำนายเลยว่า The Chariot แปดไม้เท้าหกไม้เท้า การงานค่อนข้างจะดี การเงินก็ค่อนข้างจะดีมากนะครับ การงานเดินหน้าประสบความสำเร็จ การเงินก็ดีตามการงานเช่นกันนะครับ แต่ระวังเรื่องการผ่อนชำระ ระวังเรื่องการหยิบยืมเงิน ระวังการกู้ยืมนะครับ แล้วก็ระวังเรื่องของการที่ทำงานหนักจนเกินไปอะไรประมาณนี้มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลมีโชคลาภเรื่องอะไร การเดินทางโชคลาภจากคนที่มาช่วยเหลือหรือระยะไกลนะครับ หรืออาจจะเป็นการเล่นหุ้นเล่นหวย อะไรแบบนั้น การลงทุนการออนไลน์ลงทุนระยะไกลนำเข้าส่งออกก็ได้เช่นกันนะครับ ไพ่ใบต่อมามาดูเรื่องความรักกันดีกว่านะครับ ไพ่เรื่องของความรักเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาคือคิงถือเหรียญเข้ามากับหกไม้เท้า ทำนายความรักของชาวราศีเมถุนท่านเลยว่าคิงถือเหรียญกับหกไม้เท้าหมายความว่าสถานะความรักของคุณเนี่ยในต้นปีหรือว่าในสถานะของการหลักๆของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยคือไพ่พระราชาถือเหรียญความรักค่อนข้างจะเจอความรักที่มันมั่นคง คุณอาจจะพบเจอผู้ชายผู้หญิงคนนึงที่เขาถือเหรียญมาไว้ในมือแล้วก็มีบ้านด้วย อาจจะเจอคนสายเปย์เจอเสี่ยเจอเจ๊นะครับดวงคุณอาจจะเป็นแบบนั้น นะครับเจอคนมาเข้ามาอุปถัมภ์มาแหละค้ำชูอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเจอเนื้อคู่ไหมขึ้นมาพระราชาถือดาบคุณอาจจะเจอคนที่เหมือนกับสายเปย์อุปถัมภ์ดวงเลี้ยงดูดวงเข้ามาเมตตาเข้ามาดูช่วยเหลือดูแลเรานะครับอาจจะเจอเสี่ยเจอคนเข้ามาเลี้ยงเราเจอคนเข้ามาดูแลช่วยเหลือเราด้านการเงินนะครับหรือคนเข้ามาเมตตาเราช่วยเหลือเราในการที่อาจจะเหมือนกับหลงเสน่ห์ให้ดูเสน่หาแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือพระราชาถือดาบหมายความว่าอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนอาจจะเจอคนรักที่เหมือนกับนิสัยแบบใจร้อนคำพูดจาไม่ค่อยดีดูเหมือนแข็งๆทื่อๆดูเหมือนกับคนที่โกรธง่ายหายเร็วนะครับหรือคนที่เหมือนกับค่อนข้างจะเย็นชาหรืออะไรเงี้ยนะครับอาจจะพูดจาไม่ค่อยดีพูดจาเป็นคนตรงๆอะไรเงี้ยซึ่งไพ่ขึ้นมาว่าถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับความรักกับความพูดเขาแล้วเนี่ยมันตรงกันข้ามคุณอาจจะเจอคนที่เหมือนกับโกรธง่ายหายเร็วข้างนอกดูแข็งๆดูเย็นชาแต่ข้างในเขาดูจริงจังดูรักเราดูมั่นคงกับเราอะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเจอคนแบบนี้นะครับไพ่บอกเลยว่าความรักคุณจะเจอคนแบบนี้เข้ามาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่อายุประมาณในช่วงของวัยหนุ่มสาวแล้วนะครับหรืออาจจะเป็นคนที่อายุพอๆกับคุณเลยซึ่งอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะครับหรือคนที่มาอยู่ต่างจังหวัดต่างไกลต่างถิ่นกันแล้วมาพบเจอกันจากการอะไรจากการติดต่อสื่อสารทางการทำงานจากการติดต่อสื่อสารทางไกลทางออนไลน์ทางโซเชียลนะครับนั่นเอง นะครับซึ่งไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Knight of Cup ถามว่าเจอเนื้อคู่หรือยัง ไพ่ไม่ได้บอกว่าเจอเนื้อคู่แต่บอกว่าเจออัศวินถือถ้วยหรือ Knight of Cup หมายความว่าคนที่ถือขี่ม้าแล้วก็ถือถ้วยมาหาเรานั่นหมายความว่าคุณเจอคนรักที่เข้ามาอุปถัมภ์เลี้ยงดูดูแลใส่ใจเข้ามาจีบเข้ามาชอบคุณนะครับเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนกับเรามีความเป็นผู้นำ The Chariot หกไม้เท้าหายเหนื่อยเวลาทำงานหรือเวลาอะไรมาเหนื่อยๆเจอความรักอันเนี้ยเข้ามาเสริมบุญเข้ามาเสริมบารมีเข้ามาเสริมความรักที่เหมือนกับมีคนเข้ามาดูแลอุปถัมภ์ให้หายเหนื่อยอ่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าใครก็ตามที่เลิกราคนรักหรือโสดจะเจอความรักแบบนี้หรือถ้าเกิดใครนะครับทะเลาะกับคนรักไป เกินสามเดือนเกินแปดเดือนผมขอตอบเลยว่าเราอาจจะ move on มาเจอคนรักความรักที่ดีกว่าเราอาจจะเจอความรักที่มั่นคงกว่าหรือความรักที่เข้ามาดูแลอุปถัมภ์เราจริงจังจริงใจอะไรเงี้ยเข้ามานะครับที่อยากจะเดินทางอยากจะมาหาคุณอยากจะพบเจอคุณอยากจะเข้าหาเรามาเลี้ยงดูเรามามาอุปถัมภ์เราอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมบอกแล้วเขาอาจจะเป็นฝ่ายเข้ามาจีบคุณเองเข้ามาหาคุณเองหรือต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะครับในส่วนของความรักที่มีคู่อยู่แล้วหรือความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ยไพ่พระราชาถือเหรียญเข้ามานะครับกับหกไม้เท้าแล้วก็เดอะชาริออตผมขอตอบเลยว่าความรักของคุณก็ยังจะคงจะดีต่อไปเขาก็ยังจะกลับมาบ้านเขาคงจะกลับมารักคุณถ้าเกิดเลิกลากันไปไม่เกินสามถึงแปดเดือนคนรักที่มีปัญหากันไปไม่เกินสามถึงแปดเดือนจะกลับมารักกันจะกลับมาคืนดีกันแต่อาจจะเป็นเรื่องของการเอาชนะเรื่องของอารมณ์เรื่องของคำพูดที่อาจจะยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับหมายความว่าคนรักของชาวราศีเมถุนหลายท่านเนี่ยส่วนใหญ่คุณจะเจอคนที่เขาเอาแต่ใจหรืออาจจะเหมือนกับทะเลาะกันเรื่องอารมณ์ทะเลาะกันเรื่องคำพูดทะเลาะกันเรื่องความคิดไม่ค่อยเข้าใจกันแต่สุดท้ายก็จะกลับมาดีกันนะครับแต่ถ้าเกิดเลิกราไปเกินแปดเดือนผมขอตอบเลยว่าเราไม่ต้องรอแล้วเพราะฉะนั้นปีนี้ชาวราศีเมถุนท่านอาจจะเป็นคนที่มักจะรักคนมากมักจะรอคอยคนมากมักจะรอคอยคนที่จากไปถามว่าดวงเลิกรากันไปเกินสามถึงแปดเดือนเนี่ยผมแล้วเขาหายไปเลยเนี่ยผมขอตอบเลยว่าเขาคงไม่กลับมาแล้วดวงของคุณค่อนข้างจะเดินหน้าต่อดวงของคุณค่อนข้างจะไปต่อแต่ถ้าเกิดเรานั่งอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ยอมไปต่อตามดวงชะตาเนี่ยก็จะกลายเป็นคนโสดนะครับอาจจะเป็นหมู่บ้านคานทองอาจจะเป็นเหมือนกับคนที่ไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ยต่อไปในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นั่นเองอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก็ได้นะครับสำหรับชาวราศีเมถุนท่านเลยนะซึ่งความรักผมขอตอบเลยว่ามีคนเข้ามาให้เลือกมากกว่าหนึ่งคนด้วย มากกว่าหนึ่งคนมากกว่าสองคนอาจจะประมาณสามคนนะครับ สองถึงสาม คนเลยซึ่งอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยต้องการคนแบบไหนที่คบแล้วไม่เหนื่อยนะครับแต่ไพ่ใบต่อมาคุณอาจจะใครที่ยังไม่ลืมคนรักเก่าสิบไม้เท้าห้าเหรียญ ยังไม่ลืมคนรักเก่าและยังเบื่อความรักยังเหนื่อยกับความรักอยู่ไพ่ใบนี้ว่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปสละโสดให้เขาเข้ามาอุปถัมภ์ให้เขาค่อยมาช่วยเหลือเรื่องเงินให้เขามาทำให้คุณหายเหนื่อยอาจจะเป็นมองกันแบบนี้ก่อนอาจจะรู้จักกันแบบนี้ก่อนเพราะคุณยังไม่ได้เจอเนื้อคู่นะแต่เจอดวงชะตาที่คนรักเข้ามาดูแลเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาเมตตา นะครับเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการเงินเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณหายเหนื่อยขึ้น นะครับ ก็ดีแล้วนะครับแบบนั้นก็อาจจะมีความสุขอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายนะครับชะตาของชาวราศีเมถุนในเดือน ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยขึ้นมาว่า Five of Cups หรือไพ่ห้าถ้วย นั่นหมายถึงว่าสิ่งไม่ดีทิ้งไปสิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามาสิ่งดีๆใหม่ๆกำลังจะเข้ามาแทนเพราะฉะนั้นไพ่ห้าถ้วยใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนว่าบทสรุปความรักการงานการเงินของคุณเนี่ย ที่ไม่ดีเก่าๆที่มันผ่านมาอะไรเงี้ยกำลังจะจบไปกำลังจะทิ้งไปสิ่งดีๆใหม่ๆกำลังจะเข้ามาแทนอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยยังจะมองถ้วยใบเก่าๆอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะลืมความเก่าๆนะครับจะกลับไปนั่งรอสิ่งเก่าๆอยู่หรือจะเลือกที่จะคว้าโอกาสที่กำลังเข้ามาหรือเลือกที่เดินต่อไปเรื่องของการงานการเงินข้างหน้าเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะลงทุนเรื่องการงานเปิดกิจการใหม่หรือจะทำงานหรือวางแผนอะไรอยู่ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ย นะครับให้เริ่มทำเลยนะครับให้เริ่มทำหลังจากเดือนสามเป็นต้นไปถึงเดือนสิงหาคมทำในช่วงนี้แหละจะดี นั่นเองนะครับหรือใครต้องการหางานใหม่สอบเข้าที่ต่างๆเนี่ยก็ขอตอบเลยว่าจะผ่านก็จะได้งานแต่อาจจะหลังเดือนสามถึงเดือนแปดนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบห้า แต่ถ้าเกิดใครมีงานที่มั่นคงดีอยู่แล้วเนี่ยก็อยากให้ระวังเรื่องของความคิดคำพูดนะครับความคิดคำพูดการกระทำของคนอะไรอย่างเงี้ยแหละแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนว่าต้องระวังอะไรบ้าง ไพ่ใบแรกเลยเป็นไพ่ห้าถ้วยขึ้นมาทั้งสองชุด Five of Cups นะครับขึ้นมาแบบนี้หมายความว่าระวังระวังปัญหาเก่าๆระวังปัญหาเดิมๆมันจะตามเรามาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าถ้าเกิดคุณเจอปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆเนี่ยขอให้เราโฟกัสสิ่งดีๆขอให้เรามองแต่สิ่งที่มันดีๆนะกันอย่าไปมองสิ่งที่มันไม่ดีฉะนั้นถ้าเกิดคนรักเก่าคุณเลิกราไปเกิน สามถึงแปด เดือนแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่กลับมาเหมือนเดิมเราก็ลืมแล้วก็ตัดใจเริ่มต้นใหม่ให้ดีกว่าเดิมดีกว่าไหมส่วนการงานการเงินถ้าคุณเจอปัญหาเดิมๆอยู่ที่เก่าๆยังอยู่ที่เก่าอยู่ก็อยากให้คุณเนี่ยมองไปข้างหน้าลืมเรื่องราวที่ผ่านมาปีที่แล้วอาจจะเหน็ดเหนื่อยปีที่แล้วอาจจะเจอสิ่งไม่ดีมาเยอะปีนี้ลองเริ่มต้นมองมันใหม่ปีนี้ลองเริ่มมองไปข้างหน้าใหม่ดูซิ นะครับแบบนั้นเองถ้าเกิดภายในสามเดือนถ้ามันไม่ดีขึ้นในช่วงของพลังงานเก่าๆที่ตามมาอยู่เนี่ยก็อาจจะมีการที่ห้าดาบย้ายออก move on นะครับหรือมองหางานใหม่ที่ดีกว่านะครับแต่ไพ่ห้าดาบนี้คือผมบอกเลยว่าคุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคผ่านเรื่องราวแย่ๆเรื่องของที่งานที่ทำงานการงานการเงินได้นะครับภายในช่วงของห้าเดือนสามเดือนเป็นต้นไปคุณก็จะดีแล้วเพราะฉะนั้นพอภายในสามเดือนถึงห้าเดือนเนี่ยชาวราศีเมถุนในท่านผมขอตอบเลยไพ่ห้าดาบหรือ Five of Swords ระวังอย่างหนึ่งคือเรื่องของอารมณ์ จะทำอะไรเนี่ยจะทำอะไรด้วยอารมณ์เช่นการลาออกจากงานเช่นการปรับเปลี่ยนงานนะครับเช่นการเลิกลาคนรักหรือไม่รอคอยคนรักเนี่ยขอให้คุณอยู่ในภายในสามเดือนแรกก่อนของปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับว่าดูว่าทนได้ไหมดูว่าทนแล้วดีไหมถ้าไม่ดีค่อยมองหางานใหม่หลังจากเดือนสามถึงเดือนห้าไปต้นไปก็ยังไม่สายนะครับพอไพ่ห้าดาบบอกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรไปบางทีอาจจะเจ็บตัวเองทำไปอะไรไปอาจจะเป็นด้วยอารมณ์แต่ถ้าเกิดคุณไม่เจ็บคุณก็คงไม่ทำประมาณนั้นไพ่ห้าดาบก็เลยบอกชาวราศีเมถุนท่านว่าระวังเรื่องของคำพูดความคิดการใช้อารมณ์แค่นั้นเอง และอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการเงินครับมาเตือนชาวราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าระวังเรื่องของการค่าใช้จ่ายการผ่อนผันรายจ่ายต่างๆเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยที่จำเป็นเพราะฉะนั้นไพ่สามเหรียญครับ ระวังเรื่องของการลงทุนหยิบยืมนะครับต้องคิดก่อนลงทุนเนาะเพราะฉะนั้นสามเดือนแรกชาวราศีเมถุนท่านผมยังไม่อยากจะแนะนำให้คุณไปลงทุนอะไรแต่พอหลังจากเดือนสามนะครับโดยจะเด่นจะเด่นมากช่วงของเดือนห้าเป็นต้นไปถึงเดือนแปดสิงหาคมเนี่ยจะโดดเด่นเรื่องของการทำธุรกิจประจำลงทุนเกี่ยวข้องกับการเงินหรือผลกำไรที่เราลงทุนการเงินไว้แล้วมันได้รับผลตอบแทนหรือโชคลาภหลังจากเดือนสามตลอดทั้งปีเลยจะเข้ามาเรื่อยๆถึงเดือนแปดถึงสิ้นปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นไพ่สามเหรียญคือการลงทุนกิจการการเปิดร้านการมองหางานประจำการมองหางานใหม่การลงทุนธุรกิจต่างๆเนี่ยหลังเดือนสามเป็นต้นไปจะดีนะครับจะดีมากในช่วงของเดือนห้าดาบไพ่ห้าดาบสามไม้เท้าสามเดือนแรกของปีสองพันห้าร้อยสิบห้าจะไปไหว้พระเสริมดวงนะครับหรืออาจจะเหมือนกับวางแผนก่อนหรือเริ่มหาหุ้นส่วนหาอะไรได้นะเพราะฉะนั้นไพ่สามเหรียญบอกว่าถ้าเกิดคุณมีหุ้นส่วนหรือว่ามีใครอยากจะทำธุรกิจกับคุณเนี่ยแนะนำว่าทำแบบนี้ได้นะจะได้แบบไม่ต้องทำคนเดียวได้มีคนมาช่วยเหลือเราแต่ไพ่สามเหรียญมันบอกว่าความรักของคุณเนี่ยมันมีเพชรเข้ามาเห็นไหมครับ หมายความว่าโดดเด่นเรื่องของการเงินเรื่องของการที่จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์จะมีเงินก้อนจะมีเงินเก็บจะมีค้าขายที่มันได้กำไรนะครับบอกเลยว่าการเงินค่อนข้างจะดีแต่แค่ระวังรายจ่ายที่ไม่จำเป็นรายจ่ายเรื่องปัญหาต่างๆรายจ่ายเรื่องปัญหาเก่าๆการใช้อารมณ์การทะเลาะวิวาทอะไรอย่างเงี้ยแหละแค่นั้นเองนะครับไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่า listen ไพ่ใบนี้บอกอยากให้คุณเนี่ยสงบเยือกเย็นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเป็นปีแห่งความรับฟังปีแห่งการสงบเยือกเย็นปีแห่งความสบายใจปีแห่งการฟังสิ่งดีๆนะครับหลับตาแล้วก็ทำตามความคิดทำตามสิ่งดีๆเชื่อมั่นในความคิดตัวเองอย่าไปฟังเสียงที่มันไม่ไม่มีค่าอะไรฟังแต่สิ่งดีๆเชื่อในสิ่งดีๆที่เราคิดแล้วก็จะทำมันเชื่อในมันแค่นั้นเองอะไรที่เป็นพลังงานลบอะไรที่เป็นสิ่งไม่ดีเนี่ยก็อย่าไปฟังอย่าไปสนใจนะครับเพราะฉะนั้น listen หมายความว่าเชื่อในหัวใจตัวเองอาจจะเป็นการฟังหัวใจตัวเองเชื่อในตัวเองแค่นั้นเอง ผมคิดว่าคุณเชื่อในตัวเองคุณทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำมันต้องออกมาดีอยู่แล้วต้องออกมาสวยงามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคิดในสิ่งที่มันดีทำในสิ่งที่มันดีนะครับทำมากกว่าพูด ฟังมากกว่าพูดก็จะดีมากๆเลยนั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีเมถุนทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้คลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ